หัวข้อหลักของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องนโยบายบัตรคอนเสิร์ตของพรรคส้มใช่ไหมเพราะว่าหัวข้อคลิปมันเขียนอย่างนั้นถูกไหมเริ่มเรื่องเลยนะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเริ่มมาจากโพสต์ของคนนี้นะครับใน Twitter เนาะเป็นแอคที่ชื่อว่าพี่โชสุดหล่อ แม่น้องเจด้าน้องกอนโฮ <laughs> เรียกว่าชื่อ account นี่เรียกว่าแบบวัยรุ่นมากๆนะครับ เขาก็มาโพสต์นี้นะครับ เขาเขียนว่าถ้าพี่ได้เป็นนายกหมายถึงหัวหน้าเทงนะ ถ้าพี่ได้เป็นนายกอย่าลืมเขียนเว็บกดบัตรคอนให้พวกหนูใหม่ด้วยนะคะ ขอกันบอทจีน 800 ชั้น บวกลิงก์กับไทย ID ได้สิทธิ์กดก่อน เรียกว่าก็เป็นการสะท้อนปัญหาของคนที่กดบัตรคอนมากๆเลยนะครับ ว่าเนี่ยจะไปกดบัตรคอนที่ก็กดไม่ทันนะ มันก็จะมีแบบบอทมากด แล้วก็พอไอ้บอทกดได้ มันก็จะเอาไปขายอัพราคาแพงๆครับมันก็ทำให้คนที่อยากจะดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็ไม่สามารถดูได้นะ เพราะว่าบัตรมันหมดก่อนนะ จะให้ไปซื้อแบบบัตรผีมันก็แบบแพงเหลือเกินนะครับ นี่ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งเลยเนาะที่หลายๆคนก็ประสบพบเจอนะครับ ทีนี้ครับเรื่องก็ไปถึงคุณไอซ์รักชนกศรีนอกนะครับ บัญชีรายชื่ออันดับ 20 กว่าๆเขาก็แคปโพสต์นี้เนี่ยไปหาหัวหน้าเท้งโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าทำยังไง งองูหลายตัวนะครับ หัวหน้าเท้งก็พิมพ์ตอบมาว่าได้มมปหนะครับ แปลว่าไม่มีปัญหา เขาอาจจะขี้เกียจพิมพ์เต็ม เลยพิมพ์ว่ามมปหและไอก็มาบอกเรานะครับ ว่าท่านทราบแล้วได้แจ้งว่ามมปหเท่ากับไม่มีปัญหานะครับ ตามนี้ ซึ่งตอนที่แจ้งหัวหน้าเท้งไปเนี่ยคือวันที่ 26 ธันวาเนาะทีนี้ครับตัดภาพกลับมาวันที่ถ่ายก็คือประมาณวันที่ 3 มกราครับเรียกว่าผ่านมาหลายวันนะครับ หัวหน้าเท้งก็ลงคลิปคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ออกมาพูดเรื่องนี้แหละ ใครอยากดูเนี่ยไปดูได้ใน TikTok นะครับ แต่ว่าจะมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเรื่องนี้มันมีอัปเดตยังไง คือหัวหน้าเท้งเขาก็ออกมาพูดถึงนโยบายกดบัตรคอนเสิร์ตนะครับว่าโอเค มันมีปัญหาว่ากดบัตรไม่ทันบอทใช่ไหม หัวหน้าเท้งบอกว่าเรื่องนี้มันแก้ง่ายมาก ก็คือประเทศไทยเนี่ยมันมีระบบที่เรียกว่าไทย ID อยู่แล้วถูกไหมครับ แบบที่ น้องคนนั้นเขามาโพสต์อะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะยืนยันตัวตนโดยใช้ไทย ID เนี่ยก็ไม่ยากก็แค่ให้รัฐบาลเนี่ยเปิดให้เอกชนเนี่ยเอาระบบไทย ID เนี่ยไปยืนยันตัวตนก่อนที่จะซื้อบัตรแค่นั้นเอง ซึ่งมันง่ายมากเลยนะคำถามคือทำไมรัฐบาลก่อนหน้านี้ถึงไม่ทำรัฐบาลเพื่อไทยรัฐบาลลุงตู่รัฐบาลอนุทินเนี่ยคือทำไมถึงไม่ทำผมเองก็งงเหมือนกันนะครับซึ่งหัวหน้าเท้งก็ยืนยันนะครับว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเขามีนโยบายที่จะ เปิดให้เอกชนที่จัดขายบัตรคอนเนี่ยเอาระบบไทย ID เนี่ยไปช่วยยืนยันตัวตนอยู่แล้วนะครับแค่นี้เลยนะครับง่ายๆ พอการจะซื้อบัตรคอนต้องยืนยันตัวตนโดยผ่านไทย ID เนี่ยบอทก็จะทำไม่ได้ <laughs> บอทไม่มีไทย ID นะครับก็เรียกว่าเป็นระบบการบอทอาจจะไม่ถึงขั้น 800 ชั้น แต่ว่าถ้าได้แบบนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วเนาะแล้วก็อีกคำถามหนึ่งก็คือบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้มีคนซื้อแค่คนไทยเนาะมันก็จะมีชาวต่างชาติที่ ซื้อบัตรคอนเข้ามาดูด้วยอ้าวแล้วชาวต่างชาติล่ะจะซื้อบัตรยังไงเพราะว่าชาวต่างชาติไม่มีไทย ID ใช่ไหมครับหัวหน้าเท้งก็บอกว่าง่ายมากชาวต่างชาติถึงแม้ว่าจะไม่มีไทย ID แต่การที่เขาจะเข้าในประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีพาสปอร์ตเราก็แค่ไปทำระบบพาสปอร์ตให้มันเป็นไทย ID งงไหมไทย ID ก็คือบัตรประชาชนที่มันอยู่ในแอปพลิเคชันอันนี้เขาก็แค่ไปทำระบบให้ชาวต่างชาติเนี่ยเอาพาสปอร์ตเนี่ยไปแปะในแอปพลิเคชันได้ทีนี้คุณก็จะซื้อบัตรคอนเสิร์ตได้เปรียบเสมือนดุจดั่งเป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับและนี่ก็คือนโยบายนะครับกดบัตรแบบกันบอทของพรรคประชาชนนะที่คิดว่าน่าจะถูกใจคนที่ ซื้อบัตรคอนเสิร์ตแน่นอนนะครับทีนี้ครับคุณไอซ์รัชนกก็มาโพสต์คลิปนี้นะครับก็เล่าในแบบที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นี่แหละก็คือโอเคเราจะทำนโยบายกดบัตรกันบอทแบบนี้นะไอซ์ก็มาพูดนะครับแล้วก็ประเด็นที่คุณไอซ์เน้นย้ำก็คือว่าแน่นอนมันก็อาจจะมีคนมาถามว่าทำได้จริงเปล่าน้ำลายหรือเปล่าขี้โม้หรือเปล่านะครับคุณไอซ์ก็พูดสั้นๆเลยนะเลือกถ้าเกิดว่าเลือกเข้าไปแล้วไอ้ส้มทำไม่ได้หัวหน้าเท้งทำไม่ได้สมัยหน้าไม่ต้องเลือกเลยเพราะว่าอะไรที่มาสัญญากันไว้เนี่ยก็ต้องเป็นสัญญานะครับถ้าทำไม่ได้ก็ตามนั้นนะฮะแล้วก็ไปเลือกพรรคอื่นที่เขาทำได้นะอันนี้พูดตามคุณไอ้นะคุณไอ้พูดมาแล้วก็ว่าไปนะครับดังนั้นไม่ต้องเถียงกันว่าทำได้หรือเปล่าเลือกให้ส้มเป็นรัฐบาลเดี๋ยวดูกันว่าทำได้หรือไม่นะครับทีนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวผมนะกันนะเท่าที่เห็นเนี่ยการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยแต่ละพรรคก็จะมีนโยบายเด่นใช่ไหมครับครั้งที่แล้วเนี่ยนโยบายเด่นจริงๆที่มีการพูดถึงมากก็คือนโยบายการแก้ไขกฎหมายม.112 เนาะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเดิมทีผมยังไม่เห็นว่านโยบายไหนของส้มเนี่ยที่เป็นถูกที่พูดถึงเยอะแต่ว่าพอผมเห็นนโยบายนี้แหละเรารู้สึกว่ามันเป็นนโยบายที่มีคนพูดถึงกันเยอะไอ้โพสที่ผมเอาให้ดูตอนต้นคลิปอะเชื่อไหมว่าโพสนั้นอะคนแชร์ไปแบบ 30,000 กว่าเลยนะคนเห็นนี่คือแบบเห็นกันหลายล้านคนเลยนะครับเรียกว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ใครหลายๆคนเนี่ยประสบพบเจอนะครับเรื่องของการซื้อบัตรคอนแล้วไม่ทันบอทเนาะซึ่งผมมองว่านี่แหละเป็นนโยบายที่น่าจะถูกใจคน Gen Y แล้วก็คน Gen Z ที่ชอบไปคอนเสิร์ตมากๆนะครับแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยก็ไม่มีพรรคการเมืองอื่นเนี่ยเข้ามาพยายามจะแก้ไขปัญหานี้เลยมีแต่พรรคส้มเท่านั้นแหละที่พยายามที่จะเปลี่ยนนะครับให้ระบบราชการไทยเนี่ยจากรัฐดิจิตอลให้กลายเป็นรัฐแพลตฟอร์มนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากได้นโยบายกดบัตรคอนเสิร์ตแบบไร้บอทนะครับก็8 กุมภานะครับกาเบอร์46แล้วก็สสเขตก็ตามที่เขาหาเสียงเลยนะครับแล้วเราจะมาดูกันว่าเขาทำได้จริงหรือไม่นะครับซึ่งก็น่าจะประมาณนี้นะฮะคิดเห็นไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้ใครชื่นชอบก็อย่าลืมสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามาครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยให้เหมือนเดิมบ๊ายบาย